ที่คนดูเห็นอยู่นะครับนี่คือซีรีส์แชมเปี้ยนนะครับซึ่งซีรีส์นี้ไม่มีขายนะครับไม่มีขายเลยย้ำเลยว่าไม่มีขายผมยังไม่เคยเห็นเอามาลงคลังแสงเลยนะเออน่าจะนะ <laughs> แต่ไม่เคยเห็นเลยนะครับและซีรีส์นี้เนี่ยนะครับการที่จะได้มันจะต้องลงแข่งเท่านั้นหรือได้จากกิจกรรมที่แบบชมไลฟ์การแข่งขันเอาง่ายๆได้จากกิจกรรมเนี่ยแหละนะครับจากกิจกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับก็คือไม่มีขายเลยนะครับผมและนี่ก็คือภาพตัวอย่างนะครับก็คือการที่เราเนี่ยลงแข่งแล้วเนี่ยนะครับเราก็เนาะได้เป็นอันดับสองอันดับสามเนี่ยตามภาพเนี่ยครับนี่คือภาพตัวอย่างให้คนดูได้ดูกันนะครับว่ามันได้อะไรมายังไงเนาะก็คือพูดตามตรงเลยว่ามันก็ต้องแข่งนั่นเองนะครับอืมผมเคยทำคลิปเล่นไปแล้วก็จริงนะครับแต่มันก็นานแล้วนะตอนนี้ก็เอามาทำคลิปอีกรอบอยากรู้เหมือนกันว่าคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้หรือผู้เล่นที่เล่นอยู่ยุคนี้นะครับเขาจะรู้หรือไม่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปืนลายแชมเปี้ยนด้วยนะอ่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME มาด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเชิญรับสัมผัสปืนแชมเปี้ยนอืมเล่นกากก็ต้องขอโทษด้วยละกันเพราะปกติเป็นสายซอง <laughs> คลิปคลิปที่แล้วเรารัวซองไปตั้งคลิปแล้วไงเออเรามาเล่นกลบ้างนะครับอุ้ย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 เฮ้ยโดนคนไหนวะโดนตัวผู้ชายป่ะดูแล้วไม่น่าจะใช่ป่ะเอ้ยหรือว่าโดนตัวผู้ชายแหละแต่ไม่ได้โดนตัวที่เขายิงเคาะมาตั้งแต่แรกอะสวยสวยเพื่อนสวยวิทานีหลุดแน่คนดูทรงนี้นะครับนี่นี่ยิงรอยิงรอรู้แหละว่าต้องโดดเอเจลสวยพี่สวยลุยเลยพี่เหลือตัวเดียวเลยพี่ไปเลยวิ่งครับโอ้โหสี่เจ็ดเจ็ดซะด้วยดีนะไปโลนหัวกูก่อนอืมเฮ้ยอ๋อห้องนี้เปิดปิดปืนพกนี่หว่าผมก็ว่าอยู่ทำไมเหมือนมันกัดขาดอะไรไปเออไม่ได้หยิบไม่ได้เอาปืนพกไอขออนุญาตเรียกว่าลูกโม่ติดสะขบแล้วกันเนาะโหระเบิดอะไรวะน่ะเดี๋ยวส่งนี้ดันมาแน่นอนคนดูจะหัวกูหรือหัวหัวเขาแตกมาดูกันนะครับโอเคเฮ้ยโอ้โหล้มเลยเพื่อนกูล้มเลย เฮ้ยกูยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อือหือทีเดียวเจ็ดรุ่นหัวครับ โอ้โหทีเดียวเจ็ดอีกแล้ว มาดูกันสิว่าจะชนะได้หรือเปล่าครับตานี้อยากส่องท่านเอบ้างนะ แต่จริงๆเนี่ยเราดันไปมันก็ไม่ค่อยดีมากหรอกเพราะว่ามันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อกี้แหละครับคนดู เป็นฝั่งรับที่ต้องรอรอรอช้อนอย่างเดียวนะครับ โอ้โหเรียบร้อยกู ลืมคิดตรงเรื่องท่านเอเลย หน้าเด้งหน้าเด้งหน้าเด้ง จริงๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมว่าพินแดดมันโอเคกว่านะ ถ้ากูไม่ตายก่อนนะ โอ้โหเรียบร้อย ที ดี เจ็ดอีกแล้วครับเป็นปืนที่น่ากลัวจริงๆ ที ดี เจ็ด โอ้โหเข้าไปถึงจริงๆว่ะ
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้ โอ้ยเลือดกูเลือดกูเลือดกูเรียบร้อย
Chain headshot. Chain headshot.
อือหือเรียบร้อย ได้ไปห้าหัว เรียบร้อย ก็แพ้ไปนะครับแม่เดี๋ยวเราไป ห้องอื่นดีกว่านะคือห้องนี้มันก็ไม่ได้เปิดปืนพกด้วย
Red team win. Okay, let's go.
โอเค let's go มีไหมกระโดดออกมา
Headshot.
เฮ้ย โอ้โห ระเบิดสูตรมาพอดีเลย ไม่เป็นไร ยุบนิดเดียว แต่ปั๊มไว้ก่อน
Double kill.
อื ม การโดนลูดอย่างนี้ยังไงแล้ว ดีนะเขายิงไม่ค่อยโดนเนี่ย แต่ยิงโดนที่เรา ไป อย่าเลยเพื่อน ลงไปสามแยกแล้ว อื
Triple kill.
มกำลังจะเข้าสามแยกแล้วมั้งเมื่อกี้ หรือยังไงวะ โอเค ไปครับ ลุยกันต่อ เดี๋ยวรอบนี้เรา แป๊บนึงนะ ระเบิดสูตรเหรอ ถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้มันปาได้ใช่ป่ะ ตรงนี้น่าจะลงแท่น เอ ป่ะ กระโดดป่ะวะ มันต้องกระโดดป่ะ <laughs> จำไม่ได้ จำไม่ได้ ไม่ต้องกระโดดมั้ง เอาจริงๆอะ ไป วิ่งกันต่อไป เฮ้ย เล่นปืนอะไรอ่ะ อืม สลับยิงกันอย่างนี้ทั้งวันก็คงไม่จบ โอเค อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ โอ้ ตานี้เรามาเจอทีมดีเหรอ อุ้ย เดี๋ยวนะ สถานการณ์ อ๋อ สองต่อสอง ตอนแรกฝั่งนู้นนำใช่ไหม อืม โอ้โห ทีจะเจ็ดอีกแล้ว <laughs> อีกรอบดี เมื่อกี้โดนยิงหัวแตกไปปื้มเลยว่ะ มามามา วัดใจเลย ถ้าแตกรอบนี้ไปเล่น โอ เอ แล้ว ถ้าแตกตรงนี้นะ เออ ถ้าตรงนี้นะ
Headshot.
เอ้า ผมมันก็โดนนี่ครับ ผมอย่างนี้ก็โดนนี่ครับ เฮ้ย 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 เอาละเว้ยคนดู โอ้ยระเบิดสูตรปาไปตรงนี้ด้วย แสดงว่า โอ้หน้าเด้งหนึ่ง
Chain headshot. Headshot. Chain killer.
โอ้หน้าเด้งแล้ว เฮ้ย หน้าเด้งอะไรอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
Chain killer.
เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนกูหมดสัตว์เอ้ย ไม่โดนอ่ะ เฮ้ย ผมว่ายังไงเขาก็น่าจะวิ่งไม่ทันเราปะ เฮ้ยโอ้เรียบร้อย
Helmet protection.
ไม่ตายครับอืม โอ้แพ้ยาคู่เฮ้ยเขาเล่น โอ เอ ว่ะคนดูเสียดาย
All right, let's move out.
เงี้ ย ขอโทษเนี่ยโอนลาเลยไอผมก็ติดเล่นด้วยแหละ ไม่น่าไปวัดหรอก แต่เราก็ไม่รู้เนาะว่าเหตุการณ์นั้นเออเราอาจจะแบบได้กินไง หืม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  หืมหืม หืม เออ ทำไมทีมกูมันโดนแดกไปเรื่อยๆเว้ย เฮ้ยอย่างนี้ไม่หนุกนะเฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ไม่หนุกนะ เออจริงนะทำไมทีมกูโดนแดกไปเรื่อยๆเลยวะ โอ้ยช่วยหน่อยเพื่อนหืม จริงว่ะต้องเปลี่ยนไปเล่น โอ เอ แล้วคนดู สถานการณ์มันบีบให้เราต้องเล่น โอ เอ แล้วครับ
Headshot.
ขอเลียดได้ไหม จะตายแล้ว ไม่มีนะไม่มีนะ โอ้เลือดจะหมดตัวแล้วคนดู ยิงหัวโดนตัวหรืออะไรตอนนั้นกูก็ตายอยู่ดี
Chain headshot.
เพื่อน เลือดน้อยปะ โอ้จริงเลือดน้อยเลือดน้อยไม่รู้จะไปทางไหนต่อ ดันไหนแดงอ่ะเย็นเด้อ อุ้ยไปแล้วหนึ่ง อุ้ยไปแล้วหนึ่งโอ้ย ก็จริงแหละเนาะ น่าจะดันหน่อย เรียบร้อยนะครับโอ้โหแพ้เลยนะฮะ โอ้โหแพ้อย่าง เดียวเลยสองตาแล้วเว้ยแพ้มาสองรอบแล้วอืมดูที่ว่าเราจะยิง
Blue team win.
ได้เหมือนรอบที่ผ่านมาหรือเปล่าหรือว่ารอบนี้กูจะแจกรัวๆนะครับลุ้นกันอุ้ย เฮ้ย เข้าไปแล้วน่ะ เอ้าลืมเอายามา อันนี้อะไรวะเนี่ยควันเหรอควันเขียวเหรอ
Double kill.
ต้ม เห็นป่ะอะโช อย่างก็โปมอง สาเหตุที่ผมไม่ค่อยเล่นดาวระเบิดก็เงี้ยแหละนี่หยอกหยอกหยอกได้ยินเสียงจริงๆครับคนดู <laughs> เฮ้ยวายบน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  มีสองทาง เขาจะลง A บนหรือเขาจะมาประตูแดงข้างหน้าเราเรามาลุ้นกันนะครับ เฮ้ยไปนู่นว่ะ นี่แหละครับ ต้องคอยอ่านเกมฝั่งตรงข้าม เฮียกูว่ากูแพ้ทีที่เจ็ดว่ะ ไปวายล่างเลยเว้ย โอ้โหแพ้ทีที่เจ็ดจริงด้วย โอ้โหแพ้จริงแพ้จริง โอ้โหโหดๆจริงๆว่ะ โอ้โหทีที่เจ็ดอีกแล้ว หนูกลัวมากเลยค่ะทีที่เจ็ดเนี้ย เอาลืมเอายาไปอะ
Bomb has been planted.
กลัวทีเจ็ดมากเลยค่ะตอนเนี้ย โอ้โหปั๊มเลือดดังกรึบ
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยกูกูกูเพื่อนเร็ว อีกคนนึงกำลังมา
Bomb defused.
<laughs> มาหน้าบีไปทางซ้ายน่ะทางซ้ายผมว่าซ้ายมือผมว่าน่าจะใช่นะ
Mission success.
อืม ลงไปแล้วนะตรงกลางผมว่าน่าจะน่าเรียบร้อยเพื่อนกู
Helmet protection.
ชิบหายแล้วจ้าชิบหายแล้วจ้า เฮ้ยอย่าเหลาโอ้โหเฮ้ย
Double.
มากันเรื่อยเลยเฮ้ยผมขออนุญาตเปลี่ยนไปเล่นเป็นพินเด็ดได้ไหม รู้สึกว่า โอ เอ เรามันคือผมไม่ถนัดมือเฉยๆอะ ปืนมันดีอยู่แล้วล่ะ โอ เอ อะแต่ว่าผมไม่ถนัดมือไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนกูกระตุก เรียบร้อย เอาดีถามจริง เฮ้ย อยู่ๆก็โหดกันเฉยแมว สเปคบาร์ไม่ดูละ เออติดติดติดโอ้โหจบเลย เฮ้ย
Double kill.
เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อยเล่นไม่มาละเบนช่วยกูหน่อยเบน เอ้า นี่คนหนึ่งอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ เฮ้ยนี่ไง นี่ไง เอาผมไม่เห็นเว้ย โอ้ยตาตากูเป็นอะไรเนี่ยต้องกินอะไรบำรุงเนี่ยตากูเนี่ย เกือบโดนดาบไลเซเบอร์เมื่อกี้อะเกือบโดนแดกอะ เฮ้ยเสียงดาบ lightsaber ใครวะกูได้ยินเสียงดาบ lightsaber แล้วมันแบบ ตกใจหมดแล้วตอนนี้ เป็นลิงแล้วกู
Chain headshot.
หน้าเด้ง ทำไมหน้าต้องเด้งด้วยล่ะคะเนี่ยใช้ครีมอะไรเอ่ยเด้งเอ้ย <laughs> จะเอามีดไปฟันซะหน่อยโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่ได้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 
Mission success.
เอามีดนี้มาเล่นดีกว่ามีดกิจเผื่อเผื่อได้ฟันไงคนดู โอ้จบเลยเมื่อกี้ มีโผล่มาแล้ววะแม่งเข็ดแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเกมพลิกได้เหรอ อืม ขอบคุณครับเพื่อน เอ้ย
All right, let's move out.
เหมือนเดิม เราดักแดดตอนนี้เรื่อยๆมาดู เห็นไปแล้ว เฮ้ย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  เพื่อนกูไม่เห็นได้ไงวะ
Double kill.
เรียบร้อยเย็ดปิดท้ายเฉย อ่าเกมพลิกเฉยเฮ้ย
Win.
พี พี ไม่เป็นผมได้ไงหยอกหยอกหยอก <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm